สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดูความคืบหน้าของตัวสัญญาที่3-1กันนะครับวันนี้เราจะมาดูช่วงจาก มวกเหล็กนะครับยาวไปจนถึงสถานีบันไดม้าเลยครับผม เนี่ยครับวันนี้เราจะเดินทางออกจากสถานีมวกเหล็กนะครับเพื่อที่จะ เดินทางไปที่ตัวสถานีบันไดม้านะครับผม โดยหลังจากนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ออกนะครับผม เนี่ยครับเห็นไหมครับจะเห็นว่าตอนนี้ยังมีบ้านเรือนนะครับที่อยู่ข้างทางรถไฟอยู่นะครับ ก็คือจะเริ่มไปมีการเคลียร์พื้นที่นะครับช่วงอยู่ตรงหน้าวัดน้ำพุพอดีนะครับผม เนี่ยครับซึ่งบริเวณช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่แต่อย่างใดนะครับเห็นไหมครับข้ามสะพานไปนะครับตรงหน้าวัดน้ำพุนะครับ ตรงนั้นนะครับถึงจะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับเนี่ยครับ ข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับผม เห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มมีการมาเคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็ทำทางบริการนะครับ โดยทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับก็จะตรงเข้าไปผ่านที่วัดน้ำพุเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสภาพอีกด้านหนึ่งนะครับผม โดยลักษณะของแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับจะเป็นไปตามแนวเขตเส้นสีเหลืองๆเลยครับทุกท่านก็จะตรงเข้าไปเลยครับส่วนตัวรถไฟทางไกลนะครับก็จะโค้งไปตามเส้นสีเขียวตรงนั้นนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับเราก็จะถ่ายภาพไปตามแนวเขตรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับซึ่งจะเป็นภาพจาก มอไซค์นะครับซึ่งผมได้เข้าไปสำรวจนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะ ตรงไปตามเส้นทางที่เขาก่อสร้างเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันนะครับว่าตอนนี้นะครับสำหรับเส้นทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับช่วงที่ผ่าตรงเข้าไปตามข้างๆของรถไฟทางคู่นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่บอกว่ารถมอไซค์นะครับจริงๆผม ขับรถยนต์มานะครับให้เพื่อนขับมาให้นะครับเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเราพาไปสำรวจจุดที่เขา ออกมาจาก ตรงทางโค้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้งนะครับ วิ่งรอบ แอ่งมวกเหล็กนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงมาตามรถไฟทางคู่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เขากำลังเข้าพื้นที่ทำงานนะครับตอนนี้นะครับในอนาคตก็ น่าจะเตรียมการนะครับ ทำเสาเข็มนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงบริเวณหน้า ตัววัดน้ำพุนะครับที่ข้ามทางรถไฟมาพอดีครับผมเนี่ยครับ อันนี้เป็นจุดที่ข้ามวัดน้ำพุมาแล้วนะครับพอดีผมไม่ได้เข้าไปในตัววัดน้ำพุนะครับซึ่งแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่ครับสำหรับบริเวณนี้เห็นไหมครับตอนนี้ก็ยังเป็น ต้นหญ้าอยู่นะครับเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าแนวเขตรถไฟ ทางไกลนะครับที่เป็นทางคู่นะครับซึ่งจะเป็นเสาสูงๆตรงนี้นะครับกับรถไฟความเร็วสูงก็คือจะขนานกันไปเลยครับผมแล้วก็จะไปบรรจบกันอีกทีนะครับกับรถไฟ ทางไกลที่เป็นรางเดี่ยวนะครับที่โค้งรอบแอ่งมวกเหล็กนะครับก็จะอยู่ตรงโค้งข้างหน้านู้นเลยครับซึ่งจะเป็นไปตามแผนที่ที่ผม ทำให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ยครับตอนนี้นะครับความคืบหน้าบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับเห็นไหมครับ ถ้ามีการเข้าพื้นที่นะครับบริเวณตรงนี้ก็จะต้นผักกระเฉดอะไรพวกนี้ก็จะโดนเคลียร์ออกนะครับต้นหญ้าบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่เรามองเห็นข้างหน้านี้ก็จะโล่งเตียนนะครับเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไรนะครับต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับสำหรับช่วงบริเวณ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ยาวไปเลยครับผมจนถึงนู่นเลยครับทางโค้ง ของรถไฟทางไกลนะครับที่โค้งกลับมาที่เดิมนะครับเนี่ยครับ พอผมมาขี่รถอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ซ้ายมือผมนะครับทีนี้เนี่ยครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ก็มอง
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ผ่านป่าตรงนี้ไปก็ใช่เลยครับเนี่ยครับอยู่ข้างๆ รถไฟทางคู่อย่างนี้ไปเลยครับผมเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะข้ามถนนบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเจอรถไฟทางไกลนะครับ ที่กำลังจะโค้งกลับมาบริเวณข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยครับพอถึงตรงนี้นะครับทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกข้ามรถไฟ ทางไกลนะครับเส้นเก่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะไปอยู่ฝั่งขวามือแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยครับภาพก็ตามนี้เลยครับทุกท่านตอนนี้ก็ มีการมาเคลียร์หน้าดินไว้นะครับแล้วก็ทำอาณาเขตพื้นที่นะครับว่าเป็นแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับ สำหรับช่วงบริเวณนี้ก็คือจะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะค่อยๆลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปเป็นระดับดินตรงบริเวณหน้าโรงงานยาหม่องนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ มีการเข้าพื้นที่กันแล้วครับผมเนี่ยครับ มีการเข้ามาเคลียร์ หน้าดินไว้นะครับเห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ลดระดับลงแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ ตรงบริเวณที่ทางรถไฟความเร็วสูงลดระดับลงนะครับข้างๆกับ ตัว รถไฟทางคู่นะครับซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับ หลังจากนี้นะครับตัวทางก็จะลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับตรงบริเวณ หน้าโรงงานยาหม่องพอดีนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่ข้ามถนนเล็กๆตรงข้างหน้าไปพอดีเลยนะครับทุกท่าน แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับไปเรื่อยๆนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับตัวสถานีกลางดงเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับสำหรับบริเวณที่จะเดินทางผ่านหน้าโรงงานยาหม่องตอนนี้ก็มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่า จะมีการเคลียร์เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่กว้างเลยครับนี่ครับ ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับผมก็เข้ามาในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านเห็นความคืบหน้าแบบใกล้ๆแบบนี้เลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ดูกันแบบไม่ต้องตัดไปเลยครับผมเนี่ยครับ บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นป่ามันนะครับตรงบริเวณข้างหน้าก็จะเป็นโรงงานยาหม่องนะครับในอนาคตก็ อาจจะต้องมีการเวนคืนตรงทั้งโรงงานเลยครับผมตอนนี้ก็ คิดว่าก็น่าจะมีความคืบหน้าในการต่อรองราคากันแล้วครับ เพราะว่าเริ่มเห็นเขาตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่เข้ามาบรรจบกันแล้วครับ จริงๆบริเวณที่ข้ามถนนเลยโรงงานยาหม่องมานะครับเขาเริ่มมีการ เคลียร์พื้นที่เพื่อทำอาณาเขตแล้วนะครับผม แต่ว่าด้วยต้นไม้มันบังอยู่นะครับเลยทำให้มองเห็นไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยว พอจะเข้าไปใกล้ๆสถานีกลางดงนะครับจะมองเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวพอเลยต้นไม้พวกนี้ไปก็จะเห็นได้ชัดแล้วครับว่ามีร่องรอยการเคลียร์พื้นที่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เริ่มทำเป็นอาณาเขตให้ทุกท่านเห็นแล้วนะครับ เนี่ยครับในอนาคตก็เดี๋ยวจะน่าจะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมที่จะทำเป็นทางระดับดินนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มเข้ามาเคลียร์พื้นที่กันเยอะแล้วครับ แล้วก็จะทำอย่างนี้ยาวไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงตัว สถานีกลางดงเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ วันนี้ก็ดีหน่อยนะครับก็คือวันที่มาถ่ายเนี่ยอันนี้ฝนไม่ตกแดดออกชัดเจนเลยครับสวยงามเลยครับทุกท่าน ก็คือในซีนพวกนี้นะครับผมก็จะถ่ายหลายวันแล้วก็มารวมกันนะครับเนี่ยครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ความคืบหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยาวไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงสถานีกลางดงเลยครับทุกท่าน จะสังเกตเห็นว่านะครับตอนนี้เขายังไม่ได้เคลียร์เป็นร่องขนาดใหญ่มากนะครับ คิดว่าก็น่าจะรอให้ ชาวบ้านเก็บเกี่ยวพวก ที่เขาทำเกษตรไว้ตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับสังเกตเห็นว่าต้นไผ่ตรงบริเวณนี้นะครับในอนาคตก็น่าจะต้องโดนเอาออกนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตพอดีเลยครับเนี่ยครับแล้วก็เขาก็ปลูกข้าวโพดอยู่บริเวณ ตรงนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าเขาแค่น่าจะเข้ามาทำอาณาเขต ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้นะครับในอนาคตจะเริ่มเข้ามาก่อสร้างแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าเขาก็ทำเป็นร่องทางเล็กๆไว้นะครับยังไม่ได้มีการแบบว่า เปิดหน้าดินแบบเต็มสูบแบบใหญ่เท่าขนาดของตัวเส้นทางจริงเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าแค่เปิดเส้นทางเป็นแนวเล็กๆไว้ก่อนนะครับยาวไปจนถึงนู่นนี่เลยครับตัวสถานีกลางดงซึ่งจะ อยู่ของหน้าข้างหน้าของเรานี่เองนะครับในอนาคตนะครับตัวสถานีกลางดงที่เป็น ตัวสถานีเก่านะครับก็น่าจะโดนรื้อย้ายนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตของ ตัวรถไฟความเร็วสูงพอดีเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จะมีการปรับพื้นที่แค่มาถึงตรงบริเวณนี้นะครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีกลางดงแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับผมออกมาจากตัวสถานีกลางดงแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับช่วงออกมาจากสถานีกลางดงนะครับช่วงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับทุกท่านเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ 1-1 นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงกลางดงถึงปางอโศกนะครับที่สร้างไว้ประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับ ซึ่งสัญญาตัวนั้นก็จะเป็นสัญญาเริ่มต้นนะครับเริ่มแรกนะครับที่ทางการจีนนะครับเข้ามาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้พวกเรานะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกันตรงบริเวณข้างหน้าอีกประมาณ1กิโลนะครับหลังจากนี้นะครับอันนี้คือวัดกลางดงนะครับ ซึ่งเรากำลังจะวิ่งผ่านนะครับเนี่ยครับวัดกลางดงอยู่ข้างๆนะครับ ในอนาคตนะครับถ้ามีการเคลียร์พื้นที่นะครับต้นไม้พวกนี้ก็จะต้องโดนรื้อย้ายออกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นตาลนะครับหรือว่าต้นข้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตกันทั้งหมดเลยครับเป็นทางระดับดินนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะรอดใต้สะพานนะครับที่อยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ยครับต้นจามจุรีข้างหน้าก็ไม่รอดครับผม โดนเอาออกหมดแน่นอนนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่แต่อย่างใดนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นทางระดับดินทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะวิ่งลอดใต้ตัวสะพานเกือกม้าข้างหน้านะครับที่เรากำลังมองเห็นอยู่นะครับหลังจากนี้นะทุกท่าน หลังจากนี้นะครับพอเลยป่าตรงบริเวณนี้ไปนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ 1-1 นะครับที่สร้างไว้ เมื่อตั้งแต่นู่นเลยครับเริ่มแรกเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกอภาพแบบเร็วๆนะครับทุกท่านเพราะว่า อันนี้เขามีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเหลือแค่ขั้นตอนการนำรั้วมาใส่นะครับซึ่ง บริษัทที่จะต้องรับผิดชอบก็คือบริษัทสัญญาที่ 3-1 นี่แหละครับ เขาจะต้องมารับผิดชอบในการใส่รั้วให้นะครับเนี่ยครับ ตัวสัญญาที่ 1-1 เนี่ยเป็นสัญญาเริ่มต้นที่เริ่มมาทำตั้งแต่ตอนที่ลุงตู่มาเปิดตรงนี้เลยครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับกรมทางหลวงนะครับรับผิดชอบในการก่อสร้างให้นะครับถ้าจำความยาวไม่ผิดน่าจะ มีความยาวของเส้นทางนะครับประมาณ 3.5 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับผมเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับจุดแรกๆเลยนะครับเพื่อที่จะนำไปทำในสัญญาต่อไปนะครับตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยครับซึ่งผู้รับเหมานะครับหรือว่า ผู้มีประสบการณ์นะครับชาวจีนนะครับเขาก็ได้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ ให้กับพวกเรานะครับอยู่ตรงบริเวณสัญญาตัวนี้แหละครับ นี่ก็เป็นสัญญาเริ่มต้นแรกๆนะครับในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับให้นะครับเพื่อทำ สัญญาต่อไปนะครับที่เป็นระดับดินนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่ 3-4 แล้วก็สัญญาที่ 3-2 นะครับ ช่วงที่เป็นระดับดินนะครับที่อยู่ข้างๆ ไหล่เขานะครับที่อยู่ตรงหินลับนะครับนั่นแหละครับ เนี่ยครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีปางอโศกนะครับ ตัวสัญญาที่ 1-1 ก็จะสิ้นสุดตรงบริเวณนี้พอดีเลยครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับก็จะเดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีปางอโศกนะครับซึ่ง หลังจากนี้นะครับพอมาถึงที่ตัวสถานีปางอโศกเนี่ยครับ พอข้ามตัวสถานีปางอโศกไปนะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นทางรถยกระดับแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับโดยจะ เริ่มยกระดับขึ้นตรงบริเวณก่อนที่จะถึงสะพานเกลือกม้า ประมาณ 200-300 เมตรโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าพอถึงจุดที่จะยกระดับนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีปางอโศกก่อนนะครับ เนี่ยครับตอนนี้นะครับเดินทางออกจากสถานีปางอโศกไปแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณตรงที่เดินทางออกจากตรงนี้นะครับ ก็ยังจะเป็นระดับดินอยู่นะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นยกระดับตรงบริเวณข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดนะครับมันจะเริ่มต้นยกระดับตรงไหนนะครับ เนี่ยครับตรงตู้ไฟสัญญาณตรงเนี้ยครับ ตรงที่เขาเริ่มมีการเคลียร์พื้นดินไว้เป็นสีแดงๆตรงเนี้ยครับเนี่ยครับ ตรงตู้สัญญาณข้างหน้าที่ถึงเนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้แหละครับที่จะเริ่มยกระดับแล้วครับเนี่ยครับจะเริ่มยกระดับตรงนี้แหละครับเป็นต้นไปนะครับทุกท่าน แล้วหลังจากนี้ก็จะทำการยกระดับข้ามตัวสะพานเกือกม้าไปเลยครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับยาวจนถึงนู่นเลยครับ จนถึงตัว มอหลักหินเลยครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับ ตอนนี้นะครับความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับทุกท่านก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้เลยครับก็คือมีการเข้ามาเคลียร์หน้าดินแบบ เต็มพื้นที่เลยครับเห็นไหมครับก็จะสังเกตเห็นว่าเขาเคลียร์เป็นพื้นที่ใหญ่มากนะครับสำหรับ ก่อสร้างทางยกระดับนะครับเนี่ยครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เรามาใหม่ๆนะครับ ก็คือมันจะยังเป็นพื้นที่ป่าอยู่นะครับตอนนี้มีต้นไม้อะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับตอนนี้เขาก็เคลียร์ออกหมดแล้วครับเนี่ยครับเป็นพื้นที่โล่งเตียนแล้วครับ แล้วก็ในอนาคตก็น่าจะมีการนำหินคลุกนะครับมา เทนะครับเพื่อทำเป็นทางบริการนะครับแล้วหลังจากนั้นก็น่ามีการนำเอารถอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มเข้ามาตามลำดับนะครับขั้นตอนมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว ก็คือมาทำการสำรวจนะครับเพื่อหาจุด วางเสาเข็มแล้วก็ตอกเสาเข็มต่อไปนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับผมตัวทางรถไฟนะครับความเร็วสูงก็จะยังอยู่ฝั่งขวาอย่างนี้อยู่นะครับผม ก็คือจะไปเปลี่ยนฝั่งอีกทีนะครับ ตรงบริเวณข้างหน้านะครับถ้าเทียบกับทางมิตรภาพนะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงตำแหน่งเขาเรียกว่า ปั๊มปตท.กลางดงนะครับแต่ผมว่ามันเลยกลางดงมาแล้วนะครับวันนี้นะครับมันเลยมาปางอโศกจนจะถึง มอหลักหินแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็เรียกว่าปั๊มน้ำมันปตท.กลางดงนะครับนั่นแหละครับถ้าเทียบกับ ตัวอ้างอิงตรงตำแหน่งของ ทางมิตรภาพนะครับเพราะว่าตรง บริเวณทางรถไฟเนี่ยผมไม่รู้จะอ้างอิงจุดไหนให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับตัวทางรถไฟก็จะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับรถไฟความเร็วสูงนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มีการเข้าพื้นที่มาเคลียร์หน้าดินไว้อย่างนี้แหละครับมันก็จะเป็นทางยกระดับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับข้ามตัวสะพานเกลียกม้าตรงนี้ไปเลยครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็เห็นไหมครับมีรถมาทำการไถดินออกนะครับเพื่อทำให้เห็นอาณาเขตว่าตรงบริเวณนี้ก็คือจะมีการมาสร้าง ตัวตอม่อนะครับทางยกระดับนะครับสำหรับ ทำก่อสร้างนะครับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับเห็นไหมครับมีการเข้ามาเคลียร์หน้าดินไว้นะครับตามนี้เลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ไปนะครับเรื่อยๆนะครับตามสภาพเลยครับ ยังไม่ได้มีการ เข้ามาต่อเสาเข็มนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการมา ลงหินคุกแต่อย่างใดนะครับเนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้อยู่นะครับทุกท่าน นะครับ พอตรงรถไฟตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงจุดที่รถไฟ โค้งออกนะครับจาก หมู่บ้านมอหลักหินนะครับซึ่งหลังจากนี้รถไฟมันจะเป็นทางโค้งนะครับ พอถึงจุดนั้นปุ๊บนะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะตรงเข้าไปในหมู่บ้านมอหลักหินเลยครับ แล้วก็จะ ทำการยกระดับข้ามหมู่บ้านมอหลักหินนะครับแล้วก็ค่อยๆลดระดับลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นทางระดับดิน แล้วก็ตรงยาวเข้าไปจนถึงจุดสิ้นสุด สัญญานะครับที่ตรง
โค้งตัวเอสที่จะเดินทางไปสถานีบันไดม้านะครับทุกคน เนี่ยครับคือภาพถ่ายทางอากาศนะครับพอมาถึงจุดบริเวณเมื่อกี้นะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกระดับข้ามถนนนะครับแล้วก็ข้ามหมู่บ้านมอหลักหินนะครับเนี่ยครับ ก็จะทำการข้ามหมู่บ้านมอหลักหินมานะครับแล้วก็จะ หลังจากนี้ก็จะเป็นทางระดับดินสลับกับทางยกระดับนะครับ อยู่ประมาณ 2-3 สะพานด้วยกันนะครับผมแล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับยาวไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านจนถึงตัว โค้งตัวเอสนะครับ บริเวณ ที่จะเดินทางเข้าสู่ที่ตัว สถานีบันไดม้านะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับสำหรับบริเวณ ช่วงนี้นะครับก็จะมีภาพตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับทุกท่านนะครับยาวไปเชื่อมต่อกับตัวสิ้นสุดสัญญา ของ 3-1 ตรงบริเวณข้างหน้าที่จะถึงตรงนั้นนะครับซึ่งบริเวณข้างหน้าที่จะถึงก็จะเป็นตัวสัญญาที่ 3-3 นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้อง ขอลาทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ